ก็รอดออกมาราวปาฏิหาริย์คนจากทั่วโลกเนี่ยมาให้ความช่วยเหลือ แต่ว่าวันนี้มีข่าวเศร้าค่ะ น้องดอมหนึ่งในน้องที่ติดอยู่ในถ้ำแล้วก็รอดชีวิตครั้งนั้น มาวันนี้ข่าวเศร้าก็คือน้องเขาเสียชีวิตค่ะ
How many of you? They're all alive. 13? Yeah, 13. Brilliant.
Yeah. เดี๋ยวบอกนะโอเคกระเป๋า Backpack is we go inside.
No, not today.
Oh.
Not today.
Not today.
There's two of us.
I am very happy.
We are happy too.
อันนี้ย้อนเหตุการณ์ให้ดูนะคะว่านี่คือวินาทีที่นักดำน้ำชาวอังกฤษไปเจอสมาชิกทีมหมูป่าอะคาเดมี่ทั้ง 13 คน หลังจากเข้าไปติดในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงรายแล้วก็ออกมาไม่ได้ นานถึง 18 วัน เหตุการณ์นี้มิถุนายนปี 61 ข่าวนี้ดังทั่วโลกมีคนมาช่วยเหลือจากทั่วโลกวางแผน แล้วก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติการช่วยชีวิตที่ยากที่สุดเหตุการณ์หนึ่งของโลก แต่ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริงช่วยออกมาได้ทุกคนอย่างปลอดภัยนะคะแต่ปรากฏว่าช่วงเช้าที่ผ่านมามีข่าวร้ายค่ะหนึ่งในสมาชิกทีมหมูป่าคือน้องดอม นายดวงเพชรพรหมเทพ อายุ 18 ปี อดีตกัปตันทีมฟุตบอลหมูป่าอะคาเดมี่เสียชีวิตแล้วที่ประเทศอังกฤษ รายงานเบื้องต้นนะคะบอกว่าน้องดอมได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะ แต่ว่ายังไม่มีรายละเอียดนะคะว่าบาดเจ็บที่ศีรษะเกิดขึ้นได้อย่างไรตอนทำอะไรอยู่บาดเจ็บอะไรขนาดไหนนะคะเราไปดูอีกสักครั้งหนึ่งนะคะว่าน้องดอมเนี่ยคือคนไหนไปดูในคลิปถ้ำหลวงอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ผมชื่อดอมครับ
นี่แหละค่ะน้องคนนี้แหละค่ะที่เมื่อสักครู่ยกมือไหว้แล้วก็บอกว่าเขาอะชื่อดอมก็คือน้องคนนี้ค่ะนี่คือ5
ครับ ครับ
ปีที่แล้วมาวันนี้เป็นหนุ่มละ
ครับแล้วก็ได้ทุนเนาะไปเรียนต่อที่
ค่ะ
ค่ะ
อังกฤษนะ
ใช่
น้องก็
ใช่
ไปเตะ
ไปเตะฟุตบอลน
ค่ะ
บอล
ะ
ซึ่งน้องเนี่ยปัจจุบันอายุ 18 ปีแล้วนะคะน้องดอมหรือว่านายดวงเพชรพรหมเทพค่ะหลังจากรอดชีวิตมาได้ก็ได้เข้าเรียนต่อนะคะโดยมาเรียนที่โรงเรียนวชิราลัยอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ได้รับการคัดเลือกเป็นตัวแทนทีมฟุตบอลเยาวชนจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะคะได้ทุนการศึกษาโควต้านักกีฬาฟุตบอลแล้วก็ต่อมามูลนิธิซิโก้ของอดีตเฮดโค้ชทีมชาติไทยเกียรติศักดิ์เสนาเมืองก็มอบทุนการศึกษาให้น้องดอมค่ะได้ไปเรียนต่อที่โรงเรียนฟุตบอล
ครับ ครับ
Brook House College Football Academy ที่เมืองเลสเตอร์ของอังกฤษนะคะซึ่งระหว่างที่น้องดอมใช้ชีวิตอยู่ที่อังกฤษเนี่ยก็จะมีการโพสต์ภาพอัปเดตการใช้ชีวิตอยู่ตลอดเนี่ยค่ะเป็นความฝันของน้องและยังบอกว่าวันนี้ความฝันของผมเป็นจริงผมกำลังจะเป็นนักเรียนฟุตบอลที่อังกฤษแล้วครับนะคะแล้วก็มีการขอบคุณ Sport Education และมูลนิธิซิโก้ทำให้แต่ละโพสต์เนี่ยก็จะมีการติดแฮชแท็กเอาไว้ว่าลูกศิษย์โค้ชซิโก้ด้วยแล้วก็มีแฟนๆเนี่ยไปติดตามไปให้กำลังใจกันมาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะขณะที่เพจ
ครับ
Facebook ของมูลนิธิซิโก้ก็ได้โพสต์แสดงความเสียใจ กับการจากไปของน้องดอมด้วยเหมือนกัน และระบุเพียงว่าจะมีการชี้แจงรายละเอียดเกี่ยวกับการเสียชีวิตของน้องดอมอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับถ้าใครเข้าไปดูข้อมูลใน Instagram ของน้องดอมครับน้องดอมจะพูดเสมอเลยว่าทุกครั้งที่เวลาเขาไปฝึกฝนไปเตะบอลเนี่ยเขาจะนึกถึงทุนทุกบาททุกสตางค์นะครับที่มีการมอบให้น้องดอมเขาจะทำอย่างเต็มที่ก็มีการโพสต์บรรยากาศในห้องเรียนโพสต์บรรยากาศของการไปฝึกซ้อมซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ระหว่างการติดตามข้อเท็จจริงนะครับว่าเอ๊ะสาเหตุอุบัติเหตุเกิดจากอะไรกันแน่
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่บ้านของน้องดอมครับในพื้นที่ตำบลเวียงผางที่แม่สายเชียงรายปรากฏว่าที่บ้านเนี่ยยังเปิดขายของตามปกติครับแต่ว่าพ่อของน้องดอมเก็บตัวอยู่ในบ้านไม่ให้ข้อมูลรายละเอียดใดๆบอกแต่เพียงว่าให้รอฟังการแถลงจากมูลนิธิซิโก้ครับเพราะต้องรอให้ทางต้นสังกัดที่ประเทศอังกฤษแถลงรายละเอียดก่อนซึ่งตอนนี้ทายาทเองก็รับทราบเพียงแต่ว่าน้องดอมเสียชีวิตแล้วแต่ยังไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงว่าเกิดจากอะไรส่วนจะนำศพกลับมาด้วยวิธีไหนเดี๋ยวขอมีการหารือกันก่อนครับขณะที่นายนพรัตน์กันชวงศ์หัวหน้าผู้ฝึกสอนกีฬาฟุตบอลทีมหมูป่าอะคาเดมี่ก็บอกว่าตกใจนะครับที่น้องดอมจากไปอย่างกระทันหันและยังไม่ทราบรายละเอียดเรื่องนี้เหมือนกันแต่ก็ดีใจที่ครั้งหนึ่งได้มีโอกาสเป็นโค้ชฝึก ฟุตบอลให้กับน้องดอมเพราะน้องเป็นคนนิสัยดีมีความมุ่งมั่นตั้งใจและเป็นที่รักของเพื่อนๆฟังเพิ่มเติมฮะ
แต่เล็กๆก็น้องก็เป็นเด็กที่น่ารักนะครับ แล้วก็มีความฝันมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจที่อยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพ อยากติดทีมชาติครับ
ครับตอนที่เขาอยู่ทีมตอนที่เล่นฟุตบอลกับทางโค้ชเองเป็นยังไงบ้างครับคือ
ก็เห็นถึงสัมผัสได้ถึงความมุ่งมั่นและตั้งใจของน้องนะครับ แล้วก็น้องก็เป็นคนอัธยาศัยดีมาก เพื่อนๆรุ่นพี่รุ่นน้องในทีมก็จะรักได้ดูในตัวของน้องดอมมากนะครับ
เดี๋ยวรอความชัดเจนนะครับว่า
อืม
อุบัติเหตุเนี่ยอะไรบาดเจ็บที่หัวรุนแรงถึงขนาดไหนทำให้น้องต้องเสียชีวิตอ่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วน้องเพิ่งจะเดินทางไปที่อังกฤษเมื่อปลายปีที่แล้วอ่ะแล้วเมื่อต้นปีที่ผ่านมาก็ยังมาอวยพรปีใหม่ให้โค้ชซิโก้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่เลยอ่ะ
อืม
อืม
เดี๋ยวรอความชัดเจนนะครับ
โอ้
ค่ะ
อ่ะ
สูงยาวเข่าดีเลยนะเนี่ยจริงๆน้องเนาะอนาคตอีกไกลเลยใช่ค่ะ
เนี่ยอนาคตไกลเลยเนี่ยครับ เอาแป๊บเดียวบันเทิงกับเดียเดียมารออยู่แล้วสวัสดีครับเดีย
สวัสดีค่ะ
สวัสดี